เอื้อยใช้ชีวิตแบบพอเพียงละครับ
ปลูกหอม จ้ะ กระเทียม
เอื้อยไป เฮ็ดแบบนี้หรือว่า ไปดูมาจากไหนหรือว่าอะไรยังไงครับ
โอ้ยบ่ได้ดูมาจากไสแล้วมันเป็นความคิดของเจ้าของตั้งแต่อยู่น้อยๆผุนแต่ก่อนก็ อยู่บ้าน กับพ่อกับแม่ก็ปลูกผักปลูกมีจังซี้นะแม่น
เพิ่นพาเฮ็ด
เฮาออกจากโรงงานมาเพิ่งออกจากโรงงานมาได้ปีเดียว
โอ้แต่ก่อนเฮ็ดงานอยู่
แม่นแม่นอยู่อยุธยาอุตสาหกรรมอยุธยา
ครับ เฮ็ดหยังครับ
โอ้ยไปเป็น
โรจนะบ่
ลูก แม่นแม่น
โอ้
จ่ายผ้าให้ พนักงานฮอนด้านี่แหละ
ครับแต่ก่อนผมก็อยู่แถวๆนั่นล่ะ
แต่
แต่ก่อนผมก็เฮ็ดงานอยู่
นี่กระเทียมผัก้
โอ ผักงามครับ
จ้า
กระเทียมผมว่าได้ขายได้นี่
ขายซุมื้อ
ขายซุมื้อ
จ้า
เพราะว่ามันกินบ่ทันอยู่แล้ว
แมน <laughs> ไปขายซุมื้อ
<laughs> ครับ
มันเพิ่งลงมือเฮ็ดนี่
โอ้ถือว่าสุดยอดเลยใส่พื้นที่แบบ
อันนี้ก็ไปแล้วรอบนึงเนี่ยผักบุ้งนี่
บ่เปล่าประโยชน์
ไปแล้วรอบนึง
ผักบุ้งเนาะ
จ้าอันนี้กาผักบุ้งพูนกำลังเกิดอยู่พูนผักชีผักบุ้ง
โอ้ ครับ ก็เบิ่งกัน ไปครับผมพี่น้องกล้องผมถ่ายได้แค่นี้แต่ผมอยากจะถ่ายภาพรวมๆนะครับ อันนั้นจะเป็นข้างทั่วเนาะ
จ้า
เป็นทั่วฟักยาวบ่
ทั่วกับ แมน
โอ
ย่างมาทางนั้นล่ะก็สิบ่นี่อันนี้มันลม
้ ครับ ก็ทางนี้จะเป็นต้นเขา เขาเรียกว่าฟางกันแล้วกัน
แมนเอาฟางมาปก
มาปกไว้ ลดแสงแดด
แมน
นิดนึงนะครับ ข่าตะไคร้ครบวงจรหอม ผมว่านี่ลาบปลานี่สบายเลย
<laughs> ใบบักกูดก็มีเด้อ
<laughs>
ต้มยำอ่ะครบ
ครับ ลาบปลานี่ได้พักอยู่นี่ละครบแล้ว เอ้ย เป็นยังไงครับอธิบายความรู้สึกเนี่ยเฮามีความสุขบ่กับการเฮ็ดแบบนี้
โอ้มีความสุข
ครับ
มีความสุขบ่ต้องไปเครียด
บ่ต้องไปเครียด
แมนบ่ต้องไปเฮ็ดงานแล้วก็เครียด
ครับ
อยู่นี่เฮ็ดก็ได้บ่เฮ็ดก็ได้ อยากเฮ็ดเฮาก็เฮ็ดบ่อยากเฮ็ดเฮาก็นอนเว้น
ครับ ว้า สบายครับ
<laughs> แม่น
<laughs> นอนเว้น
นอนเว้นสบายคัก
ครับก็คือว่าชีวิตโรงงานเราจะใช้ชีวิตแบบ เป็นวักเป็นเว้นเนาะ
แม่นอีหลี
แต่นี่เราใช้อิสระ
แม่น
ครับ
ผักบุ้งกำลังเกิด
ผักบุ้งกำลังเกิด
แม่น เกือบ ผักชีเพิ่นน่ะ
ครับ อันนี้จะเป็น
ผักชีกำลังสิงามทางพุ่นก็
ผักชีกำลังสีงาม
อันนี้กวางตุ้งตัดแล้วกวางตุ้งอ่ะ
ครับ
เบิ่งต้นหอมเพิ่นแน่พุ่นไปเบิ่งท้ายต้นหอมเพิ่นแน่นั่น
หอมเป็น หอมแบงบ่เอื่อยเนาะ
จ้าเป็นหอมแบง
หอมแบงเนาะ
หอมแบงงามคัก
งามคักหอมแบง
จ้า
หอมแดงมันสิบ่งามจังซี่เนาะเอื่อยเนาะ
นั่นเด้หอมแบงหอมแดงอ่ะ นั่นแหละนี่แต่หอมแดงมันเพิ่งปลูก
โอ้นี่หอมแดง ครับ อันนี้จะเป็นหอมแบงหรือว่าหอมใส่ลาบใส่ก้อยฮะนั่นล่ะครับผมพี่น้อง
จ้า
แต่หอมกินหัวมันสิอีกอย่างหนึ่ง
แมน
โอ้ยงามงามงามครับ
ต้น อันนี้มันกำลังสิออกดอก
ครับ
เบิ่งต้นแค่เพิ่นพุ่นน่ะ ดอกแค่ข้าวออกรากอยู่
ครับ
เอาบ่ล่ะสิเก็บให้
โอ้
<laughs>
<laughs> ดอกแค่เนาะโอ้
อันนี้ก็เพิ่งแปะใหม่
ครับ
เขียวปี
อากาศ ครบแล้วล่ะเอา เดินยางมาทางนี้ครับเอื้อย
นะ
ผมว่าครบแล้ว
ไปเบิ่งบ่อปลาบ่ล่ะ
ครับไปเบิ่งบ่อปลานำ
บ่อปลานิลน่ะ
พื้นที่ถ้าเกิดว่าเฮาบ่ปล่อยให้มันว่างเปล่าเนาะเอื้อยเนาะ
จ้ะ
มันก็สามารถ ใช้ได้เกิดประโยชน์
แม่น
สูงสุดแน่นอนล่ะครับ
จ้ะ
ตรงนี้ก็คือพื้นที่ของเอื้อยบ่ครับ
แม่นฮอดพุ่นแล้วพุ่นน่ะ
แม่น ฮอดพุ่นเลย
จ้ะถมแล้วเมื่อวานนี้
อันนี้สิถมเฮ็ดหยังครับ
ก็ว่าสิปลูกนี่แหละปลูกบักม่วงปลูกขนุนปลูกบักมี่นี่ล่ะหน่วยหนังในนานี่แหละมันดินบ่ค่อยดี
อ๋อ ครับ
กับมันลึกน้ำเจ้าของว่าสิบ่เฮ็ดงานบ่เฮ็ดนาไง
เอื้อยบ่ เสียดายบ่ครับ
กับ เฮ็ดนามันก็เบิ่งราคาข้าวแหน่
เบิ่งราคาข้าวแน่เนาะ
เออ
บ่ขาดทุนกับบุญหัวแล้ว <laughs> หรือว่าขาดทุนอยู่
<laughs> เฮาเฮ็ดบ่หลายไงปีนี้เฮาเฮ็ดแต่ส่ำนี้เฮาก็เอาไปไถไก่ก็ได้เนี่ยที่วางไว้ก็
ครับ
บ่ได้ขาย
เดี๋ยวผมจะถ่ายให้เบิ่งภาพรวมๆเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้จะเป็นบ่อปลาบ้านพักอาศัยครับ ฝั่งนู้นก็จะ เป็นบ่อกบ แล้วก็บ่อปลานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแปลงผักนะครับ ส่วนพื้นที่ที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมครับเอื้อยเพิ่นถมดินไว้เนาะเป็นดินดำเนาะเอื้อยเนาะ
จ้าดินดำ
ว่าสิปลูกของนั่นละเอาละขายนู่นขายนี่นั่นละครับผม ส่วนข้างล่างก็จะเป็นที่นานะครับบางส่วนที่เพิ่นปลูกข้าวไว้นะครับ เอาไว้กินนะครับอาจจะบ่ได้ขายพอได้กินครับผม อันนี้เป็นบ่อ ลึกบ่ครับเอื้อย
ลึก
ประมาณจักเมตรได้
3 เมตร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 นี่ท่วมหัวผมเลยนี่
ไว้ท่วมหัวสองคนพุ่นแล้วนี่
สองคนเพราะว่าผมนี่สูงประมาณ170ต่อกัน2
จ้ะ
คนเลยเนาะ
สุดข้อมูลไอ้รถแมคโครอ่ะ
ครับผม
จ้ะ
ก็
ลงไปนี่ก็ท่วมหัวแล้วนี่
น้ำบ่ขาดเนาะเอ่ยเนาะ
จ้ะน้ำบ่ขาด
บ่แห้งละ
น่ะมึงหน้ามึงปลาบึกมันขึ้นนี่นะ
ปลาบึกปล่อยบ่ครับ
ปึก
โอ้
ปล่อยปลาบึกจักตัว ตัวใหญ่แล้วซ้ำขานี่
ครับ
เกือบโลแล้ว บางตัวก็ถือว่าเป็นสิโลหรือมื้อนั้นเอาขึ้นมา3 ตัว
ครับ ไปแจกชาวบ้าน
ก็อัน <laughs> พอดี ไอ้มีญาติมาเยี่ยม
โอ้ เอาขึ้นนี่จังไหนเอาแหวานบ่
แม่นจะเอาแหวาน
โอ้ครับมันเดี๋ยวมันบ่ถือปลาอื่นนะบ่
ถือเอาถิ่มด้วย <laughs> ปล่อยลง
เอาปล่อยลงคือเก่า
จ้าไปลงคือเก่า
เอาปลาบึกโอ้ยตัวละจักโลนี่
เกือบโล
เกือบโล
นั่นตัวกับตัวเป็นโลตัวใดมันใหญ่นั่นกันละเป็นโล
ครับ โอเค สวยงาม สวยหรู อยู่กับบ้านกับซองแค่นี้ก็พอเพียง พออยู่พอกินครับผม
จ้ะ
ถ้าเกิดว่าใครจะเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ก็เบิ่งนะครับ ไว้นะครับ ส่วนไหนผิด ส่วนไหนถูก ส่วนไหนขาดตกบกพร่องก็ขอโทษขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยครับ มื้อนี้ก็อยู่กับเอื้อย
อำไพ
อำไพเนาะครับเนาะ
อำไพหรือเจ๊แต๋วค่ะ เจ๊แต๋ว
ขอสถานที่ตั้งนะครับ เพื่อมีคนแบบ เอ๊ะ อยากเข้ามาเบิ่งเด้เนาะ อะไรประมาณนี้ครับ
อ๋อ อยู่บ้านหนองโพงจ้ะ บ้านหนองโพงหมู่ 9 ตำบลเขาทราย อำเภอทับคล้อ จังหวัดพิจิตรจ้ะ
ครับ เบอร์โทรนิดนึงครับ
เบอร์โทร 062 794 4297 จ้ะ หรือว่าติดต่ออีกเบอร์หนึ่ง 084 775 7145 ก็ได้จ้ะ
ครับ
จ้ะ โทรมาสอบถามเบิ่ง
ครับ
จ้ะ
ก็ปีหน้าตรงนี้ก็คือจะปลูกหลายๆ อย่างเนาะ เอื้อยเนาะ
แม่น ว่าสิลงทุเรียนนำ
โอ้
ลงทุเรียนไว้จัก 10 กว่าต้นนี่แหละ
10 กว่าต้นน้อยไปเนาะ จ้ะ เอื้อย
เห็นเพิ่นว่าทุเรียนมันราคาดีเนาะ
ครับ
เอ้ย น้องสาวมันปลูกอยู่แถวโคราชอ่ะ อำเภอครบุรีอ่ะ มันปลูกไว้ 40 กว่าต้น
10 กว่าต้นผมว่ามันยังน้อยไป
หลายอยู่เด้ล่ะ
ผมว่าน่าจะลงไปจัก 200 ต้นไป
<laughs> 200 ต้น ต้นละ 120 มันบ่
บักฮุ่งคือต้นเตี้ยแท้
โอ้ย บักฮุ่งก็เตี้ยคือคนปลูกนั่นล่ะ
เตี้ยคือคนปลูก
แม่น
อ๋อ เอื้อยเป็นคนปลูกเองบ่
แม่น ไปเบิ่งต้นบักฮุ่งต้นดกๆ พุ้นน่ะ เบิ่งดูพุ้นน่ะ
โอ้ มันเป็นพันธุ์เตี้ยหรือเปล่าครับ เอื้อย
จ้า น่าสิแม่น
เนาะ บ่ได้เตี้ยคือคนปลูกเนาะเอื้อยเนาะ
แม่น แม่น เป็นพันธุ์เตี้ย ครับ รุ่นนี้กำลังสิสุกนี่เด้อจ้า เนี่ย
ครับ
เบิ่งดูนี่
เอื้อยบ่ได้เก็บไปขายตลาด
บ่ บ่ได้เก็บ ว่าปล่อยให้มันสุกก่อน ให้มันสุกก่อน
ครับ